ไทย
นี่ละจ้ะ
อืมกระดาษ
นี่ละนี่ละ
เออ
วันนี้มีพระองค์เทพดวงศิลป์ดวงธรรมลงประทับพี่น้องโอ้ยดีใจไรเกิดอาเพศอีหลีกันทั้งว่า เกิดอาเพศสมพรปากขจวาอีหลีโอ้ยจะเป็นอยู่เย็นเป็นสุขจะเป็นดวงเฮืองเหลืองเหลื่อมบ่บ้านละผู้ขาน้ำตาจากพ่อออก
อืม หายังล่ะ
เห็นพี่เห็นน้องเข้ามารวมบุญรวมกุศลรวมศีลรวมท่านน้ำกันหลาย ๆ
ค่ะสวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสาวเจี๊ยบพาเฮงคลิปนี้สิพามาตามแนวทางแม่ครู่หอมเด้อค่ะเด้อ FC เพิ่นว่าอ่าเพิ่นเห็นเป็นแม่ครู่เขียนให้5665เนาะค่ะเนาะแต่สำหรับคลิปนี้เด็ดกว่านั้นอีกค่ะพี่น้อง FC เดี๋ยวไปติดตามแนวทางวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 แม่ครู่ว่ามือนั้นได้มาตั้ง 3 ตัวเลยพี่น้องเอ้าเดี๋ยวไปติดตามน้ำกันเด้อค่ะเด้อ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
คนหันมีสิบเก้าเลยโอ้ยแม่ครูเสียจังได
อืม
เขามาออกหลังใครอยู่ดิ
โอ้ขึ้นบน
โอ้คือเมาคือเพิ่นสั่งให้คันแม่นหลายๆติ
อืม
อืม
จบเกียร์ไปได้สิบเจ็ดใบ
เอามาแล้วพี่น้องเจ้าของ 019 เมื่อกี้นี่ปูนาเกินไว้แต่หัวคลิปเนาะค่ะเนาะ
อืม
อ่าไปไปยัง
ว้า
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ครู
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
ครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คือเมือดแท้เนาะ
มืดว่าแม่ครูสิสดเลยเอาละแม่
เอาอยู่วัดกันเด้อ
เดี๋ยวมันจะไปเห็นหน้า FC
ครับผมมาทางนี้อ่ามาอ่ามาทางนี้
หาเรื่องเป็นนก เตี๋ยเอาญาติไม่เห็นหน้า
อืมเพราะว่า
เออ
มันหย่อนแสง
ค่ะอ่าได้แล้ว
เอาครับผมเนาะเอาครับผมเนาะอ่าสวัสดีแม่คู่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอยู่บ่ได้เลยพี่น้อง
อยู่บ่ได้เพลงใด
ได้ยินข่าวว่าสามตัวแตกเนาะอ่าไปพ้อกันจังได๋สิสิดวงแฮงแท้
อืม
ไปพ้อกันอยู่ธรรมะจอก
แม่น
ได้ยินว่ารางวัลที่ห้าแตกว่าซั่น
อืมอะไรเป็น
อ่า
งวดที่หกบ่ฮือปูนาคว่า
อ่า ว่ารางวัลที่ห้าแตกอยู่หั่น
อ่าแต่ว่าที่หาแตกของแม่ครู่
ได้ลอตเตอรี่
อืม
แม่นแม่ครูได้ลอตเตอรี่รางวัลที่ห้าล่ะ
ครับผม
จักใบก่อนค่ะแม่ครู่
สองใบ
โอ
อื้
รางวัลที่หาสองใบ
ม อันนี้
งวดนั้นก็กวดเอาเกตหาว่าสัน ได้ย้อนไปหาเกตหา
อ่า
โอ้ไปหาเจ็ดหา
โอ้
หาเกตหา
เจ็ดหาเป็นเหตุเตี้ย
ไปหาเกตหา
อืม
ไปหาเกตหาก็เลยเห็นเลขกันแปดเกตห้า
ครับ
ที่แรกว่าสิบ่เอาดอก
อา
เออที่แรกย่างเข้าไปนั่นหลายมันมีอยู่ห้าใบเนาะ
ครับ โอ้ชุดใหญ่
ก็เลยไปถือไปถือไปถือใบสุดนี่แหละก็เลยดึงเอาเลย
อา
ดึงเอาแล้วก็เลยกลับขึ้นไปเอาใหม่อีกอันเจ็ดหา
ครับผม
เฮ็ด
มันแบบเป็นใบที่สิบ่อยากได้นะเฮากลับขึ้นไปเอานะมันได้
โอ้ได้ใบนั่น
เออได้ได้ได้อันสุดท้าย
โอ
โอ้ เป็นรางวัลที่ห้า
้
รางวัลที่ห้า
อ่าโธ่
โอ
อื้ม
ก็แสดงว่ารับโชครับลาภ
อืม
เฮง ๆ เลยตัวนี้
อย่าว่าเป็นหยังหมุนไปถ้ำหมาจอกก็ได้ไปก็บ่เคยผิดห้วัง
โอ แสดงว่าภูมิถูกกันตัวนี้เนาะแม่เนาะ
ภูมิภูมิเพิ่นดีภูมิเพิ่นดีแต่มื้อ
อืม
อืม
บวงสรวงนั่นก็ยอมรับอยู่ว่าภูมิดี
อืมแม่ครูก็ว่าแตก
ดีอีหลี
แตกแตก
อา ๆ
แตก
เพิ่นเพิ่นเว้าเพิ่นบอกเว้าอยู่ในช่องอยู่แตก
ว่าแตกเพราะว่า แตกจะได้ก็แตกผิดแต่ว่ามันสิแตกตัวใดเท่านั้นล่ะในช่วงนั้น
แม่น
อา
อืม
อืม
ว่าตอนนั้นปู่เพิ่นพาขึ้นไปถ้ำหมาจอกพู้นเดะขึ้นไปทางเทิงพู้นเดะยามวันน่ะเพิ่นขึ้นไปพาขึ้น
โอ้ทำมาจากที่อยู่
เทิงขึ้นไปอีกเดะ
โอ้
นี่ทางลุ่ม
โอ้ หม้องบวงสรวงมื้อนั้น
หม้องอ่าแม่นที่ที่จริงแล้วเพิ่นอยู่ข้างเทิงขึ้นไปข้างเทิงขึ้นไปพู้นเพิ่นปู่เพิ่นเลยไปจุดธูปขอลูกศิษย์ลูกหา
โอ้ครับ
ค่ะ
เอ่อนั่นไปก็เลยว่าปู่ให้ไปขอให้แหน่ขอ
ครับ
อืม
ฮานอยขอหยังนี่ล่ะก็เลยขึ้นไป
อ่าให้ รายวัน
เออเพิ่นเลยไปขอไปขอแล้วปึ๊บบาดนี้ปู่ก็เลยบอกว่า อั่นแม่ครูว่าซั้นไปจุดธูปให้แหน่ว่าซั้น
อืม
แม่ครูก็เลยไปจุดธูปอั่นเก้าดอก
ครับ
ไปแล้วแม่ครูโลดจักเป็นจั่งใดดอกเนาะ ตัวเองก็ไม่ใช่ตัวเองก็เลยไปยืนอยู่ยืนอยู่สักพักหนึ่งนี่แหละแม่ครูเพิ่นก็เลยว่าแม่ครูว่าซั้นปู่บอกไปจุดธูปว่าซั้นเดะธูปมาแม่ครูเลยไปจุด
โอ้
ไปจุดแม่ครูเลยไปยืนคะเนเบิ่งใต้ต้นไม้หม้องหั้นมันสิมีรอยคนจุดรอยคนเอาแม่ครูก็เลยเข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งก็เลยแบบว่า มันเป็นเสลดไผเสลดมันเนาะ
ครับ
แม่ครูก็เลยไปนั่งคุกเข่าก็เลยไปจุดธูปขอ อั่นธูปที่เขาเจ้าจุดไว้เก้าดอกนั่นมันสิกลมอยู่คือเลขศูนย์
อืม
เพิ่นจุดไว้แล้ว
เออ
แม่นที่เพิ่นเขาเจ้าไปไหว้ก่อนเราล่ะเพิ่
ครับ
ค่ะ
นจุด
ครับ
ธูปธูปมันเลยเป็นเลขศูนย์
อา มันโค้ง
เออ ในใจเจ้าของก็เลยว่า ก็เลยไปเว้าขอนั่นล่ะขอไปขอมาโลดปาฏิหาริย์อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ
ครับ
อืม
ถ้าสิเว้าไปผู้ลางคนก็จะเอาแล้วแต่สิเชื่อบ่เชื่อแม่ครู
ค่ะ
ครับผม
เชื่อตัวเจ้าของเนาะ
อืมค่ะ
ครับผม
เบิดแต่ว่าจุดธูปแล้วแล้วนั่นเลขสิบเก้ามันละลอยขึ้นมาให้เห็น
อืม
อืม
สิบเก้า
เลขสิบเก้าเลย
โอ้สองสองตัวแค่นั้น
เออลอยขึ้นมาเห็นเพราะว่าเลขศูนย์มันมีอยู่ก่อนแล้วเด้
โอ
เออ
้
เออ
เลข 0 ที่จากธูปโค้งไว้ก่อนแล้ว
ธูปเก้าโค้งไว้ก่อนแล้วนะ
โอ้ ครับผม
อืม
บัดนี้มีครูก็ไปเว้าไปหั่นล่ะไปเว้าไปขออยู่หั่นในใจเรานี่ล่ะบ่ทันได้โดนแม่ครูจุดปักธูปลงไปหั่นปั๊บธูปก็ปักง่ายง่าย
เออ อา
ปักปั๊บแล้วลอยขึ้นมาลอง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 ขึ้นมานำควนแหม
อืม
โอ้ ตัวเลขเนี่ย
เออสิบเก้าหั่นน่ะ
อืม สิบเก้าโอ้เหรอ
ป๊า ดโธ่
แม่ครูก็หมังไว้เลยบาดนี้หมังเลยแม่ครูก็ได้หมังจนว่าเอ้าอันมาย่างเร็วแท้แม่ครูพ่อผู้ว่าอันย่างวับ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 มาบ่
เออ
เพิ่นเฝ้า
ท่าผู้ใดล่ะไปเลยย่างลงไปมาพ้อปู่ใหญ่ก็ไปนั่งลงปากบ่ปากบ่เว้าในใจของกูสิบ่เว้ากูสิบ่เว้าบ่เว้า
เออคือ เออ
อื ม
โอ
แม่ครูก็บ่เว้าอีหลีเดะ
้
ค่ะ
เออ
เพราะว่ามันสิรีบไผสิรีบมันบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็บ่เว้าบ่เว้าจนว่ามื้อ30พู้นล่ะอ้ายมานานมาแต่ลอตเตอรี่
โอ้ เป็นอยากซื้อ
อืม
อยากซื้อแรงติ
อืม
พอดีก็ไปเห็นลอตเตอรี่แม่ครูก็ไปดึงเอาเลยเขาเจ้าก็ถามพวก อืมพวกอยู่ในทีมงานเดียวกันเนาะแม่บายศรีเอ้าแม่ครูมั่นใจปานนั้นติล้านเปอร์เซ็นต์ก็ว่าจั่งซี้
อา
ล้านเปอร์เซ็นต์
เนาะ
โอ
อื้มเพราะมันบ่เคยเห็นเนาะรุ่นจั่งเห็นเนาะ
พอเห็น เห็น เห็นลอยขึ้นมาเลย
ป๊าด
ลอยขึ้นมานำควันธูปนี่แหล้ว
ป๊าด
อืม
พี่น้องเอ๊ย
หมังไว้เลยแหล้ว
อืม
อันพ่อผู้ก็ถามซุมซุมมันแม่นปั้นปูนเนาะพวก
ครับ
สร้างไผรัฐเพิ่นก็ว่าแม่ครูมั่นใจปานนั้นติล้านเปอร์เซ็นต์มีตัวใดแหน่ตัวใดแหน่ก็เลย
อา
อั่น อั่นยกขึ้นให้เพิ่นเบิ่งเนาะป๊าดเอาเบิดแล้วติเอาเบิดมีอีกก็เอาเบิดผู้ใดมีเอามาโลดว่าจั่งซี้แหล้วเนาะ
เออ
อัน 19 นี่
หนึ่งเก้าผู้ใดมีเอามาเลย ผู้ใดมีเอามาเลยเหมาเบิด
ครับผม โอ้ คือประกาศดัง ๆ เลย
แม่น
อยู่ในงานนั่นคือ
อยู่หั้นล่ะ
ลอตเตอรี่บ่แม่น
ย่างถามพู้นแหล้ว
บ่แม่นน้อยน้อยเดะ มื้อนั้นเนาะแม่ครู
เนาะ
เออย่างถามพู้นแหล้วหลังจากที่แม่ครูออกแล้ว
เนาะลอตเตอรี่
อืม
นั่น
ครับผม
ออกจาก อั่นที่เฮ็ดงานเฮ็ดการแล้วแม่ครูออกแล้วหั้น
อาๆ
บวงสรวง บวงสรวง
เอองาน
บวงออกจากบวงสรวงแล้วหั้น
ค่ะ
ก็ย่างไปดึงพรวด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 เขาเจ้าก็ถามเนาะ
เออ
อะ ตัวเดียวนี่
เออพ่อฟูก็ได้หมื่นหนึ่ง
อืม
แต่ว่าซุมที่เขาเจ้าเห็นน่ะบ่รู้แต่ว่าเขาเจ้าก็เคยมักซื้อนำเราอยู่แต่ว่าเราบ่รู้ว่า
เออ
อืม
เขาเจ้าสิได้เออบ่
สิเอานำบ่ สิมักนำบ่เนาะค่ะ
เออ มักนำบ่
อืม
ป๊าดโธ่
ใช่ไหมเว้าก็ได้บัดนี้โอ๊ยคิดอยู่ในใจเนาะปู่รุ่นเลขเนาะไปก็เลยมาคิดเดะเราคิดไว้เนาะว่าว้ากูมาสิได้ซื้อเลขเนาะว่าเด้บาดนี้
อา
คันเป็นทรงนี้ปู่มาสิพาไปแต่เช้าแท้เนาะเด้บาดนี้
เออ
อืม
บ่ได้ซื้อเลขแล้วบัดไปก็เป็นซื่อๆเป็นสบายใจเป็นซื่อๆอยู่ ไปถามเขาเจ้า อั่นอยู่บ้านสีดาเรานี่อยู่บ้านเรานี่บ่มี อั่นเขาเจ้า อั่นขายเลขติพู้นแหล้วไปถามหั้น
ไปถามหาเลย
อืม
เออ
บ่เขาเจ้าว่าบ่มีดอกว่าซั้นว่าไทบ้านเขาเจ้าแนวเราบ่รู้จักไผเนาะ
อืม ค่ะ
ไปคันสิโทรซื้อบัดคือกันจั่งเป็นเดะ
อืม เออ
เบอร์โทรก็มีหม้องซื้อก็มีบ่อึดแต่ว่าคือบ่โทรนะ
เออ เออ
เพิ่นอยากให้ได้แต่ลอตเตอรี่
คิดไว้อย่างหนึ่งว่าบ้าคันบ่ได้ซื้อเลขใต้นี่เนาะ
อา
ต้องถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคักๆว่าซั้นเดะ
เออ
อืม
ปู่เพิ่นแล้วงานก็เกี่ยวเราไปอั่นมาศรีสะเกษหาแม่ฮันนี่เดะงานแล้วแล้วเลาก็เกี่ยวเร่งรถว่าซั้น
อืม
โอ
ปู่ก็ดาย
อืมเพิ่นจึกเพิ่นฟ้าวติ
้
เออเพิ่นฟ้าวเออมาบัดนี้ไปฮอดพาเราไปลุ้นเลขเว้าก็ลุ้นเนาะเนาะเราก็
เออ
ลุ้นบาดนี้มันมาฮอดหกห้ามันเบิดหวังโลดเดะแม่นบ่ล่ะ
เออ 65 ออกล่างไปแล้วติ
อ่ามันเบิดหวังโลดเดะแต่ว่าดีใจฮ้องขึ้นอยู่ห้องดีใจนำอั่นลานธรรมอั่นถ้ำหมาจอก
ซื้อซื้อ 19 แหมติ ครับผม แม่น ๆ
แม่ครูฮ้องเลยโอ๊ยดีดีใจนำลูกหลานอั่นลานธรรมถ้ำหมาจอกเด้อแม่ครูฮ้องออกมาเนาะบาดนี้ฮ้องหลังจากรุ่นเลขล่างแล้วแม่นบ่แม่ครูก็นอนมั่งอยู่ปู่ก็ลุ้นอยู่กับหลานน้อยแล้วก็
อืม อืม เออ เออ
กอดกอดไว้หน้าเอิกนี่กอดลอตเตอรี่อย่าออกเลข19เด้อว่าซั้น
เออ
ออกให้ออกตัวปู่นาคปล่อยหลายๆตัวเด้อ92 82 52 พู้นเด้อเด้นั่งอยู่ในใจแม่ครู
เออ
เว้าแล้วก็คือจากหัวเจ้าของเนาะคือพี่บ้าว่า <laughs> บาดนี้ซ้ำบอกมันออกเนาะ
เออ
รุ่นอยู่น่ะ
โอ้ย
แล้วจังได๋จังมาว่าอั่น843 019ว่าอ้าตุ้มเลย
เออ
แม่ก็
นอนกอดด้วยติ
เออนอนกอดอยู่อยู่นั่นอย่าออกตัวนี้เด้อให้ออกตัวตัวหน้าปล่อยพุ่นแม่ครูว่า9282 52ไปพุ่นเด้อเลข19อย่าออกอยู่ในใจเนาะ
ป๊า ดโธ่ เออ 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 เออ
ซ้ำบอกให้ออกเนาะ
อื
บัดนี้
ม
สามตัวเลยตัวน่ะ
หลุดออกมาโอ้ยก้อยโป๊ยแมวสิถูกเลขรางวัลที่หนึ่งให้ก็บ่ถูกเว้ยเนาะ
เออ โอ้ปาดโธ่ปาดโธ่ถือว่า
โอ้ย 416เนาะ416
อืม
019ปะโตปะโตว่ะ
อืม
แสดงว่าภูมิเพิ่นให้คักอยู่เนาะแม่เนาะ
ให้ค่ะ
แม่น
อืม
ถือว่าเพิ่นเพิ่นให้อยู่
ยังว่าไปขออีกบัดนี้เพิ่นสิให้เราบ่ล่ะปู่
อืมแต่
เออ
ให้แล้วบ่ซื้อเลย
ตอนเพิ่นลงมานั่นแม่น่ะเพิ่นเขียนอันคันเบิ่งดีๆมันจะเป็นเลขหกดิเลขห้ามันชัดชัด
เลข เลขสองบ่มีหาง
จักเขียนตัวใดแล้วแม่ครูบ่เห็น
นั่นจะเขียนมันจำบ่ได้ดอกเพิ่นว่าเจี๊ยบรู้อยู่มีมีแต่เจี๊ยบเห็น
อา เนาะ
เออเออ
เพราะว่ามันอยู่ในกล่อง
ยัง
มื้อน่ะ
อืม
บ่รู้จักซ้ำว่าเขียนให้ผู้ใดบ่รู้จักซ้ำว่าให้
เนี่ยเออเขียนให้ไผปูปูนาคแล้ว
อา
ผู้ใดเนาะ
บอกเพิ่นบอกว่าปากกามาเนาะ
อืม
บ่รู้จักซ้ำตอนว่าเราเขียน้ให้ไผเราบ่รู้จักเดะ
โอ
อื
โอ้ครับผม
ม
มันบ่รู้จักบ่รู้เห็นฮอดหน้าคนพู้นเนาะ
เออ อ
แต่ว่าเห็นืคักๆมัน019
ม อาคือไป
019
ป๊าดโถ่
ปะโธ่สิบ่ได้ไปใหม่บ่บาด
019
ฮะ
บอกเรื่องปูนาค
สิบ่ไปอธิษฐานใหม่ติบาดนี้
ก็สิว่ายังว่านั่งรถมาเว้ากับปู่เพิ่นสิให้อีกบ่น้อให้ให้แล้วบ่ซื้อเพิ่นสิว่า
เออ
เออ
ป๊าด
เห็นคัก
ตรงๆเลยเนาะตรงๆเลยเนาะ
ตรงคันตรงแล้วกันนะ
เออ
มานั่งคิดนอนคิดเท่าเดี๋ยวนี้ยามมื้อคืนก็ยังนอนคิดอยู่
เออ เออ
ว่ากูมันคาหยังคือบ่ไปซื้อเลข
เออ
คาหยังถามเจ้าของนะคาใจอยู่
อืมหนึ่งเก่านี่
โอ
คือแม่นดว้งเราบ่มีคันดวงบ่มีก็อย่าให้มาออกตัวเราซื้อซะ
ป๊าด
ออกตัวใหม่ซะติ
ออกตัวใหม่ซะ
โอ้คันแม่นออกล่างนี่อาญะคือกัน
เพิ่นเพิ่นซื้อลอตเตอรี่แล้ว
แม่น
เออ
ดิแม่ครูเพิ่นซื้อล้อตเตอรี่ไว้แล้ว
โอ แสดงว่าเพิ่นให้แล้วล่ะเนาะ
อืม
ก็จั่งใดก็จั่ง
อืม
อืมขออีกแล้ว
ว่าจะกับอยากไปขอเพิ่นอยู่นั่นล่ะเว้ากับปู่อยู่จักว่าปู่กับปู่พาไปเราก็ได้ไปเท่านั้นล่ะ
อืม อืม อืม
ถ้าปู่บ่พาไปเราก็บ่ได้ไป
แต่ว่า ภูมิเพิ่นให้ว่าซั่นเพิ่นก็สิมาบอกดอกถ้าเพิ่นสิให้ลูกให้หลานอีหลีก็ได้แม่นบ่
อืม
แม่น
แต่ว่าฝันฝันบ่แม่ครูฝันบ่ตะตอ
เออเพิ่นไปได้ไหมเพิ่นไปได้มาได้
แต่ว่ากลับมาก็ฝันดีอยู่แต่ว่าแฮ่งแฮ่งมันฝันคำฝันเราน่ะคือว่าฝันดีแต่เราจำบ่ได้
งวดนี่ นั่นเออเป็นจังได๋น่ะ โอ
ฝันมี
้
อืม
ผู้หญิงเป็นผู้หญิงมาจักแม่นมาให้พรรึแม่นมาหยัง
อืม
แต่ว่าหั้นบ่ได้ให้อิหยังเราเราก็มีแต่ว่ามาทางที่ดีหั้นนะ
ครับผม
เพิ่นบ่ได้เว้าหยังบ่
บ่บ่ทันเว้าหยังมาทาง
โอ้เพิ่น
โอ้
ที่ดี
มาให้เห็นซื่อ
มาให้เห็นซื่อซื่อมาให้เห็น
ๆหลังอ่าหลัง19ออกไปนี่
หลังหนึ่งเก้าออกไป
โอ้
หลัง 19ออกไป
อืม
เออแต่ว่าวันนี้บ่ทันได้มีตัวเลข
ที่มักมักอยู่ในใจตอนนี้ก็มักเลขตัวเดียวกับปู่ที่ไปขอกับย่าน่ะไปขอกับแม่ฮันนี่ล่ะ
อ่า สิมังไว้อีอยู่นี่
ที่ที่ที่มักนี่ผิดแต่เลขนำหน้าแม่ครูแม่ครูนั่นมักนี่คือ
นำหน้าหลักร้อยนี่ อืม
เว้าเต็มๆเนาะแม่ครูมักหกสามแปด
โอ้
เออ
ส่วนตัว
โอ
อ
ส่วนตัวแม่ครู
ื
้
ม
ที่มักนำนี่นี่คือเป็นหกสามแปด
แต่ว่าส ครับผม
อืม
อืม
ช่วงปู่นาคจับนี่แม่ครูก็เห็น
เห็นแม่ครูก็เห็น
อืม น่ะ
โอ
อืม
แต่เพิ่น
้
ย่าเพิ่นก็ต้อนรับดีอยู่
แต่เพิ่นมักนี่แม่ครูมักหก
อาเอาหกหลักร้อย
แม่น
แต่ว่าหลักหน่วยหลักสิบนี่คือ
คือกัน
มักคือกันอยู่
มักคือกันอยู่แต่ว่าผู้ปู่เพิ่นขอกับแม่เพิ่นเพิ่นก็ได้แปดสามแปดเนาะ
ครับ
แต่ว่าแม่ครูนั่นจักคิดอิหยังดอกก็เลยคิดมาคิดเมื่อวานนี่ล่ะกับเมื่อคืนนี่ล่ะมาคิดว่าฮ้วยกูมักเลขหกสามแปดนั่น
โอ้ เอาพี่น้อง
นี่ล่ะตัวมัก
อ่า
อืม
เอาอ่าพิจารณาเบิ่ง
อ่า
เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
แม่น
อ่าเอิ่นนอนกอดไว้อีก
เออหาได้รางวัลที่หนึ่งคือแม่ครู
งวดนี้ก็ได้ อืมนอนกอดไว้อีก เออ อย่าออกเด้ออย่าออกเด้อว่าซั่น
แม่ครูเว้าอีหลีแล้วว่าอย่าออกเด้ออย่าออกคันสิออกออกตัวปู่นาคปล่อยไปว่าซ้ำบอกให้ออกเนาะ
เออ เออ เออนี่เลยบอกว่าอย่าออกเออจะได้ออกบาดนี้ออกแท้ๆล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เนาะโอ้
จั่งใดจั่งว่าอืมอย่าออกเด้อออกตัวอื่นเด้อออกตัวปู่นาคบอกนั่นตัวอย่าออกเด้อคือในตัวกอดอยู่นี่อย่าออกนะ
เออ
ซ้ำบอกให้ออกออกขาอ่อนเทิงขนาดอ่อนนี่ยังสิ
โอ้
หลานสาวยัง
เออ
อยู่แม่เนี่ยยังได้สอนยายเท่าเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม เอาตามนั้นล่ะพี่น้องเนาะอันนี้
เออ
จ้ะ
ก็เป็นแนวทางจาก
จัง อืมจั่งใดก็
เป็นแนวทาง
แม่ครูเพิ่น
รอติดตามไปนำกัน
เนาะพี่น้อง
เพิ่นก็สิมี
มักกะจัดจัดกะผ่าน
อ่า ก็ถือว่าเพิ่นมีเส้นแล้วล่ะ
อืม แม่นแม่น
เนาะคันบ่น่ะบ่เห็นจังซั่นดอกเลขเนาะพี่น้อง
อืม
เนาะฝากไว้พิจารณาเบิ่งเด้อสำหรับอ่าแม่ครู
จ้ะ
อืม
เนาะครับเนาะก็มีโอกาสมาเยี่ยมมายามเพิ่นอ่าก็เลยถือโอกาสขอแนวทางได้ยินข่าวว่า
เออแบ่งปัน
จ้ะจ้ะ
เห็นคักคักแล้วพี่น้องเนาะตามนั้นล่ะพี่น้องเด้อขอให้มีโชคมีหมายนำกันครับผมสำหรับคลิป
จ้าจ้าสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
นี้สวัสดีครับ
จ้า
ค่ะแม่ครูสวัสดีค่ะ
เอาขอบคุณแนวทางจากแม่ครูขอบคุณครับ
โอ้
อืม
ใจคักแท้เลยเนาะโอ้มาคักแท้ละปู่
อืม
นี่